ผู้ชายเปิดร้านแต่งหน้าเจ้าสาว <laughs> พี่น้องดู เขาถามว่าผู้ชายเปิดร้านแต่งหน้าเจ้าสาวได้ไหม คือผู้ชายเปิดร้านแต่งหน้าเจ้าสาวโดยทั่วไปแล้ว มักจะเป็นร้าน เสริมความงามอะไรประมาณนี้แหละ ทีนี้ประเด็นที่พี่น้องถามเนี่ย ผู้ชายเป็นคนเปิดร้าน แล้วก็แต่งหน้าเจ้าสาว ลูกสาวเราจะแต่งงาน วันแต่งงานนั้น ไม่ว่าเจ้าสาวบ้านไหนโดยทั่วไปนะ ก็แต่งสุดฤทธิ์สุดเดชนั่นแหละ แต่ง ก็คือจะให้สวยที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในวันนั้น แต่ประเด็นที่พี่น้องถามเนี่ยคนแต่งน่ะคือผู้ชาย คนช่วยแต่งหน้าน่ะคือผู้ชาย พี่น้องครับ <coughs> ผมจะอธิบายรายละเอียด การเปิดร้านเนี่ย โดยทั่วไปเปิดร้านแต่งหน้า การแต่งหน้าจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นการงานของผู้หญิงนะครับ แต่ถ้าเราเปิดเรารับเฉพาะแต่งหน้าเฉพาะ เครือญาติ หลานของเรา หลานเราเยอะ เราก็เลยเปิด ไม่อยากให้ไปแต่งที่อื่นมันแพงเกินเหตุ เราก็แต่งให้หลานเราราคาไม่ใช่กี่บาทไม่ให้สตางค์ก็ไม่เป็นไรเพราะหลานเอง ถ้าเปิดลักษณะอย่างนั้น มันยังไม่ผิดนะ แต่ถ้าเปิดไปแต่งหน้าคนอาเจนาบีคนที่สามารถนิกะห์กับเราได้ ทีนี้การแต่งหน้าทุกท่านก็รู้ดี การแต่งหน้านี่เป็นการรักษาไหมไม่ใช่ <laughs> การแต่งหน้าไม่ใช่การรักษานะถ้าการรักษานะหุกมต่างหากนะ เพราะหน้าถ้าไม่แต่ง มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสุขภาพเถีย แต่ถ้าการรักษาหามาเกี่ยวกับโรคมีโรคมันก็ต้องรักษานะอีกเรื่องหนึ่ง ทีนี้พอแต่งหน้าแน่นอนมันก็ต้องเข้าใกล้ชิด บางทีหายใจรดต้นคอ ใช่ไหมล่ะ ในขณะที่ศาสนาอิสลามอัลกุรอานก็บอก ในกิตาบอื่นก็บอกที่พระองค์อัลลอฮ์ว่าวะลาตักรบุซซินา เข้าใกล้ชิดก็ไม่ได้แล้ว และใกล้ชิดแบบนั้นมีความจำเป็นต้องใกล้ชิดไหมไม่มีความจำเป็น เพราะการแต่งหน้าไม่ใช่มีความจำเป็น เมื่อไม่มีความจำเป็นการแต่งหน้าการเข้าใกล้ชิดก็ไม่มีความจำเป็นเหมือนกัน ฉะนั้น ไม่แนะนำให้ชายแต่งหน้าให้แต่งหน้าผู้หญิง ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดร้าน แต่เมื่อลูกค้าเป็นผู้หญิงเราก็ให้เมียเราแต่งอันนั้นไม่เป็นไร ให้เมียเรารองพื้นเมียเราอะไรต่ออะไรคือแต่งหน้าผู้หญิงด้วยกันอันนั้นไม่เป็นไร การแต่งหน้ามันไม่เหมือนกับการรักษานะครับการรักษานั้นมันอีกเรื่องหนึ่งนี่การแต่งหน้าไม่แต่งมันก็หาบาปไหม <laughs> ไม่แต่งนั้น ทีนี้ถือว่า มันไม่ค่อยจะงามยาดีกว่านะเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นผู้ชายที่จะต้องแต่งหน้าผู้หญิงแน่นอนคือใกล้ชิดแน่นอนเพราะเวลาแต่งหน้านะ <coughs> แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมักจะเป็น สาวประเภทสองนะที่จะทำงานในลักษณะอย่างนี้ ถ้าชายทางแท่งเนี่ย แทบจะไม่เจอ ถ้ามีสักทีมันก็น้อย แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นสาวประเภทสองหรือเขาเรียกปอนเน่ <laughs> หรือกระเทย หรือบางคนเรียกตุ๊ดก็มีกันแล้วแต่แล้วแต่ท่านจะเรียกแหละ เขาก็คือผู้ชายนะครับ ต่อเขาจะแปลงเพศเป็นผู้หญิงแล้วก็ตามเขาก็คือผู้ชายวันยังค่ำเข้าใจนะถึงแม้ว่าเขาไว้ผมยาวสลวยก็ตามเขาก็คือผู้ชาย ฉะนั้น อาชีพแบบนี้ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงไปหาอาชีพอื่นดีกว่า อาชีพใดก็ตามถึงจะมีรายได้มากถ้ามันไม่ถูกต้องตามหลักศาสนา มันก็ไม่ให้ประโยชน์อะไรกับเราหรอก นั่นคือคำถามข้อแรกที่ท่านถามว่าผู้ชายเปิดร้าน เสริมสวยแต่งหน้า ให้กับเจ้าสาวผู้ชายนะแต่งให้กับเจ้าสาว แต่ถ้าเป็นคนอาเจนาบียานะครับแต่ถ้าเป็นลูกหลานเองไม่เป็นไร คนอาเจนาบีนี้เราก็ให้ ถ้าเป็นผู้หญิงมาแล้วก็ให้เมียเราแหละ หรือไม่ก็ให้หลานสาวของเรา หรือให้พี่สาวของเราช่วยแต่งหรือให้น้องสาวของเราช่วยแต่ง ไอเราเป็นผู้ชายอย่าไปแต่งให้เขาละ <laughs>